นะครับคือทำหน้าที่เป็นฆาตกร สำหรับผู้ที่ถือ ป้ายเยอะ กีฬาสานสัมพันธ์นะครับก็สองท่านสองคนก็คือวงบ้านลำเกลี้ยงนะครับ กัญญาธานนท์นอก สำหรับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับผู้อัญเชิญก็สายมณีไพศาลกับดอกไม้ธนาทอง นะครับ พานพุ่มก็เป็นหน้าที่ของอธิตา ถาวรการกับสุภักษรแสงเทียนนะครับ สำหรับป้ายหมู่ที่สิบสามก็คือสำรวยอุตนามนะครับ แล้วก็ปิยพรวงหาร ครับผู้ถือป้ายเจ้าภาพปีนี้ เชิญธงก็มีเยอะแต่ไม่มีข้อมูล <laughs> ก็ขอขอบคุณนักกีฬานะครับสำหรับหมู่สิบสามก็เดินทางหน้าก็เป็น นำหน้าก็คือท่านนายกเทศมนตรีนะครับมุกดาสุวรรณประเภา ทำหน้าที่เป็นประธานหมู่สิบสามด้วย <laughs> วันนี้นะครับทำหน้าที่นำขบวน ขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับขอบคุณกองเชียร์ทุกท่าน ขอบคุณ คณะพาเหรดผู้ถือธงผู้ถืออะไรต่างๆที่ทำให้งานวันนี้สนุกสนานคลึกครื้นให้เกียรติเป็น สิ่งที่ดีสิ่งที่งามต่อหมู่บ้านของเราทั้งหกหมู่บ้านนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆท่าน อีกห้าวันต่อไปนี้เราคงจะไม่หนีจากกันนะครับหนีได้ชั่วคราวอย่าให้หนีไปเลย <laughs> ไม่เอา ครับสำหรับ นักกีฬา ก็พร้อมนะครับลงสู่สนามได้เลยนะครับสำหรับคณะกรรมการเชิญนะครับตรงนี้เชิญคณะกรรมการด้วยครับขอขอบคุณนะครับหมู่ที่ สุดท้ายก็คงจะเป็นหมู่ที่สิบสี่นะครับ หมู่ที่สิบสี่ก็